ทุกคน วันนี้พาทุกคนมาชมดอกไม้สวยๆนะคะ ต้นนี้สีเหลืองสวยงามมากเลยค่ะ สดใส ต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าชื่อว่าอะไร แต่ก็สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้พาทุกคนมาชม ดอกไม้สวยๆนะคะ คือเป็นคนชอบปลูกต้นไม้อะค่ะ ก็เลยที่บ้านก็จะมีต้นไม้เยอะ นี่ก็คือกล้วยไม้ปลาป่าอีกหนึ่งชนิดค่ะ ทุกคนสวยงามมากเลย กล้วยไม้ป่าพันธุ์แท้ กล้วยไม้พันธุ์แท้นี่จะ สวยงามมีเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็ จะออกดอกแค่ปีละครั้งค่ะเพื่อนๆดอกเขาก็ดอกเล็กๆแต่ก็น่ารักมาก ดอกเล็กน่ารักไม่มีกลิ่นนะคะ สวยงามมากเลย จำชื่อไม่ได้อีกแล้วต้นนี้เดี๋ยวก่อน ไม่ทราบว่าชื่อว่าเอื้องใบกิ่วหรือเปล่าเนาะ จำชื่อไม่ได้จริงๆค่ะต้นนี้แต่เป็นกล้วยไม้ป่าเนาะ จะมี ดอกแค่ปีละครั้งค่ะทุกคน จะออกดอกช่วงนี้กำลังเป็นดอกเลยสวยงามมากเลย ดอกเขาน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้มา พาทุกคนมาชมดอกไม้ กล้วยไม้ป่าธรรมชาติสวยๆนะคะ ต้นนี้ต๋อยจำชื่อเขาไม่ได้จริงๆแฮะแต่เขามีชื่อทุกต้นจะมีชื่อของเขาล่ะค่ะ แต่ว่าในเมื่อเราจำไม่ได้เราก็ไม่กล้าบอกเนาะ ก็พาทุกคนมาชมความงามของกล้วยไม้ป่าอีกหนึ่งต้นนะคะ ปีหนึ่งจะออกดอกแค่ปีละครั้งค่ะเพื่อนๆต้นนี้ ใบก็ ยาวๆเล็กๆ มีเอกลักษณ์ของตัวเองสวยงามมากเลยจ้า ใครที่ผ่านมา เจอ คลิปนี้แล้วก็แวะมาทักทายก็ขอบคุณมากนะคะ ส่วนมาก ต๋อยก็จะมีเป็นเรื่องต้นไม้อะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบปลูกต้นไม้เนาะ ตัวนี้ก็เป็นกล้วยไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดที่ สวยงามแปลก ตอนนี้ก็เริ่มจะหายากขึ้นทุกทีแล้วนะ ถ้า คนไม่ชอบกล้วยไม้จริงๆก็จะ ไม่ได้เก็บเขาไว้ค่ะ นี้ต๋อยปลูกเขาไว้กับต้นลิ้นจี่ หน้าบ้านเนาะ มี มีลิ้นจี่อยู่ต้นหนึ่งเวลามีกล้วยไม้อะไรๆก็จะเอามาเกาะไว้อะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นคนชอบ ต้นไม้ชอบดอกกล้วยไม้อย่างเงี้ยค่ะ สะสมไว้ดู อีกหน่อยนี่มันอาจจะไม่มีให้เราดูแล้วก็ได้ค่ะเพื่อนๆ จะมีเฉพาะกลุ่มคนที่ชอบต้นไม้รักต้นไม้จริงๆอะเนาะ สวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เป็นกล้วยไม้ป่าพันธุ์แท้เลยนะคะเนี่ย ได้มาจากป่า ได้มาจากต้นไม้ป่าที่เขาโค่นนะคะ แต่ก็เอามาเก็บไว้ เลี้ยงไว้ที่บ้านของตัวเองเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ